มาส่องกระจกอยู่ เห็นกระจกมาส่องกระจกเลยควายนะ กินหญ้าเขียวๆ กินลงไปเลยค่ะ กินมันๆเลยค่ะ กินแซ่บๆเลย กินมันๆเลย ฮ้อนหลายติ เอาแดด
กินมันเป็นแผน
โอ้ตัวนะ
โควิด
ตัวนะ ซื้อโควิดบ่ <laughs> รอจากโควิดติ
เจ้าของเพิ่นได้ยินเนาะบ่เอาเด้เครียดขนาด
บ่ โอ้บ่เอาโควิดติ
บ่เอาเลยโควิด
โอ้บ่มักติซื้อนี่ เอาซื้อหยังบ่มักซื้อโควิด
เป็นโควิดเพิ่นเนาะ
โอ้บ่ต้องซื้อโควิดติ
มันได้ว่าที่19
ซื้อบักอันนั้นบ่ บักกรกฎาบ่ ซื้อพฤษภาอันมิถุนาหรือกรกฎา ซื้อมิถุนา เอาพฤษภาติ โอ้โควิดบ่เอาติ เอ้ย ตัวนี้บ่ออกอันแฝดบ่ตัวนี้ เนี่ยใหญ่ก็จนเบ่งขนาดนี้อันนี้ก็ดี ออกแฝดก็โอ้ยคักปานหยังล่ะ ออกแฝดเพราะว่ามันก้าวเจริญแล้ววะ ในท้องนี่ก้าวเจริญออกแฝดก็โอ้ยมาลุ้นกันแล้วเอ้ย มันกระโตมือเป๊ะๆพอละออกแฝดดิ7 เดือนแล้ว ท้องกันใหญ่แท้ เฮ้ยสูงก็สูง ท้องกันใหญ่ อันนี้เดอันนี้เดอันโตอันบอกโตใดที่อันที่ขี่ยอดปีกายนี่ ที่ขี่ยอดปีกายนี่นะตัวนี้บ่ ขี่ยอดปีกายนี่อันเวลาลุกไปมาใส่นอนดอยอยู่ฮะ <laughs> ปีนี้สูงแล้วปีนี้ใหญ่แล้ว <laughs> ปีนี้ใหญ่แล้วปีนี้ กินอย่างเมามันเลยผุดโอ้เอากินให้มันเบิดในเขียวๆนี่โอ้ยอ่อนขนาด พุ่นนะตัวนั้นอยู่ในดงอันนั้นเลยผู้ นี่ดงหญ้านั่น ดงหญ้ายาวอันเลยผู้เดผู้ หญ้าจนหุ่มหัวท้องหญ้าหลาย ออกแฝดก็ได้การแล้วตัวนี้ฮะเฮ้ย
ใหญ่ขนาดนั้นเลย
7 เดือน8 9
8 เดือนนี่แหละ8 เดือนที่8แล้ว
8 เดือนละ วันนี้9 เดือนหรือ10 เดือน
เพื่อมันห้ามไปกับ10 เดือน
10 เดือน10 เดือนแล้ววันนี้มาเบิ่งระวังนับเตือเด้อห้ามมันเป็นลูกแฝด ระวังเช้าระวังแลง
เดือนแล้วก็
<laughs> ระวังกลางคืน
10 เดือนเต็มแล้วก็มันห้ามไปเลย
ห้ามมันเป็นลูกแฝดนะ
ห้ามไปเป็นเดือน
ลูกแฝดเก้าเจริญนี่ มาลุ้นกันลูกแฝดเก้าเจริญ ได้8 เดือน9 เดือนหันห้ามไปดิ10 เดือน ป้าถ้าแม่นั้นแฝดแต่สิขังเนาะพุ่นน่ะท้องมันใหญ่ๆได้นี่ฮะโอ้ยให้ลูกแฝดละแม่เนาะ แล้วลูกแฝดเก้าเจริญกับโอ้ บ่ธรรมดาแล้ว พุ่นน่ะโอ้ยหญ้าหลายก็จะให้พากันย่างได้นี่ฮะ พากันย่างหาหญ้าหลายกัน พากันเลาะอยู่หญ้าหลายก็ดีเอามาส่องกระจกมึงดูนี่โอ้กระจกบ่ได้อวยทางนี้ กระจกบ่ได้อวยมาทางนี้บ่เห็นมันบัง ควายส่องกระจก <laughs> เห็นกระจกแล้วเบิ่งเจ้าของอะนะ มันสิว่าคู่ต่อสู้หั่นล่ะ <laughs> มันสิว่าคู่ต่อสู้มัน <laughs> สิว่าคู่ต่อสู้หั่นล่ะมันเหลียวเบิ่งจึ้งอยู่ฮะ เห็นเจ้าของอยู่ในกระจก เอ้ย เอามามามาตากมา เอากินมันมันกินให้มันมันมันให้มันอิ่มแอแล่ ตัวน้อย มาเข้ากล้องบ่เชื่อมาเข้ากล้องบ่ พุ่นน่ะเฮ้ยปวดพวดปวดพวดปวดพวด พวดพวดพวด ขอได้แฝดเด้อ ได้ออกมาหั่น
อย่างไหม ไว้เนี่ยก็อย่างมั่งๆแน่
ได้แฝดเด้อให้ได้แฝดเด้อ ให้ได้แฝดเด้อ ผู้เดียวผู้ใดตากมาแล้วโอ้ออกมาจากป่านะบ่ คือบ่อยู่ป่าหญ้าฮะ <laughs> ป่าหญ้านั้นท่วมท้องเลยป่าหญ้า <laughs> หญ้าหลายแล้วย่างเลาะขนาดเนาะ พากันเลาะถ้าหญ้าหลาย ฮะ เฮ้อ แดดติ แดดแล้วย่างเลาะบ่ โอ้ บ่มักแดดเนาะ เอามากระทงโลกไว้กินแม่ตูนกระตูน น้องแกหางมากได้มากระทกโลกค่ะ เอาไว้ให้เจ้าของกินแน่กระทกโลกค่ะ พอเราไม่เห็นควายมันก็เหลียวเบิ่งกันเนาะ
กล้วยให้มันนั่นมาตู้เงี้ยมาไปมันนี่ตู้ข้านออกไป
เปลี่ยนตลอดดิเปลี่ยนคนตลอดดิ
เออ
ขนาดเด้
ตัวกล้วยตู้ข้านนั่นแหละ
บ่
กินกินอย่าเข้าไป
เดี๋ยวพาไปมันกินซะก่อนมาให้มันอัน เพี้ยนๆนะแม่เรา มันยังหลายอยู่หยาก็ดี เอาน้ำหดอยู่คือฮ้อนหลายแท้ ควายมันขี้ร้อน เอากินกิน กินให้มันเป็นแหน่ โอ้แต่ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆแต่ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆแต่ตัวใหญ่ๆบิ๊กบิ๊ก บิ๊ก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  บิ๊กบิ๊ก พุ่นน่ะดังเป็นพวดกัด กัดดังพวดพวด โอ้แต่แม่นเพิ่นฮ้อนน่ะบ่กินฮอดหญ้าเพิ่นเลาะพุ่นน่ะตัวละน้อยๆนะ ฮ้อนหลายหาสนไม้สนห่มพู้น ฮ้อนหลายเนาะตัวน้อยๆนะ <laughs> สนเลย สนต้นอัน หมากอะนะ หมากถั่วแห่หมากถั่ว แห่จะเอิ้นมันหยังเนาะชาวบ้านเขาเอิ้นหมากถั่วแห่ ถั่วกินเมี่ยงนะถั่วแห่ ลุ้นกันตัวนี้ขอให้เป็นแฝดเด้อ ให้ออกมาเป็นแฝด ก้าวเจริญลูกแฝด ก็ตั้งชื่อให้เป็นเพิ่มทรัพย์เพิ่มพูนเข้าไปแล้ว กินอย่างเมามัน กินเพียนเพียนไปเลยให้มันอัน สั่นๆเพียนๆเนี่ยกินลบไปลบมา โอ้ยได้ลูกแฝดเด้อ แตนเด้อ กินแน่ป้านะ กินแน่ป้ามองนะ ตามติดชีวิต ชื่อแตนนี่ ชื่อแตนนี่ ลูกในท้องนี่เก้าเจริญนี่ตามติดนี่ เบิ่งแยงตลอดเด้เพื่อมันได้บ่เห็นเนาะ เพื่อตอนมันได้จะได้ไปถ่าย รุ่นแฝดรุ่นลูกแฝด จุนนี่อัน หม่นแต่อันบ่จุนหม่นแต่อันหัวเลยติจุน หม่นแต่อันต้นกระทกโลกเลยบ่ ฮ้อนหลายแดดหลายบ่ ฮะ ฮ้อนหลายแดดหลาย ผู้เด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 
มาเถอะมา ที่หน้าพี่นะ ไปยายมาไป ไปกันมา
เอาเข้ามากินกลับไปกลับมาให้มันอัน ให้มันเพียน ให้มันเพียนนะ กินให้มันเป็นแปลนแน่ จุน จุนฮ้อนหลายบ่จุน โอ้อันนี้เพียนละดิบ่ได้ตัดหญ้านะ เพียนละ อ่อนๆกินต่อไปมันก็อ่อนแล้ว หญ้าก็อ่อน จุนไม่หยังอะนะ เขาไปซนมาหยังจุน ซนหยังมาพู้น เขานะ ไปซน <laughs> ไปฮ้อนน่ะอีต่างเนาะ ต่างฮ้อนกว่าหมู่ผู้ใดผู้ใดโอ้ยจุนนี่ เพิ่นเข้าแต่ป่าได้เพิ่นนี่ เข้าแต่อันเกาะได้จุนนี่ เข้าแต่เกาะได้จุนนี่ บักจุนติสมุอันสะบือมันจุน
ไป
ตาก
ไป
เขายาวๆเลยตาก ตากนี่เขาเหลือเลยตากนี่เหลือตูเลยตาก กินให้เกลี้ยงเลย
มาตัวไหม
ฮ้อนแห้งเนาะ
มีน้ำหมดแล้ว
ควายไม่รู้หรอก ฮ้อนหลายติ เอาหลาย ฮ้อนบ่ได้ ตาก็ไม่รู้บ่
แปลนไหมแม่นี่แหละ
เอ้า เมื่อใดสิได้สัน
ก็ไล่กันก็แม่นี่
เอ้าหามันได้อย่าลืมบอกด้วยจะไปถ่ายตอนมันได้
ไล่กันเลย
ไล่เรียกกันเลยบ่ โอ้ยสามแม่พอบ่นี่
สอง แม่นั่นได้แล้ว
ติ ยังแม่ตากับแม่อัน
ตาก็อีก
กับแตนนี่บ่เก้าเจริญนี่บ่โอ้ตรงนี้ก็สิได้รู้ เดี๋ยวถ้ารอลุ้นกันว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียตอนนี้ รอลุ้นกัน ฮ้อนหลาย <laughs> ควายฮ้อน อันนี้ก็จะได้ลูกดิตากดิเออตากนี่หมานนานแล้วตาก ได้ลูก หลายตัวแล้วตาก เขาก็ยาว เขาก็ยาว ไปจุนลงไปจุน
อยู่ไหม
กินใบมะกะเสพร้อมติแม่กะเสก็กินพร้อมติ
กินใบกระเสมากขนาด
โอ้
ฮะ
ไปจุน โอ้ยตากเขา
ไปมัน
เขาตากขนาด ผู้เดียวผู้เดียวโอ้เล่นไปใส่แบบนี้
ไปเลย ไปไป
ฮ้อนแฮง
ไปหาแม่มันเว้ย ลงไปได้ไหม
มันบ่อยากย่างเลยผู้ ทางพู้นไปพู้นละทางพู้น โอ้ย คักแท้ อยู่นำน้ำเนาะ โอ้ ว่ามันเป็นหมันติ บัดนี้มันได้ลูกแท้ติ โอ้
ใส่ชื่อหมันเลย
โอ้ ใส่ชื่อหมันติ
จะกินมันมากิน
ดังพวดๆ กินหญ้าดังพวดๆ พวดเพียด โอ้ย แดดหลายมื้อนี้ กลางคืนผัดตกเนาะ แดด กลางเว็นผัดแดด กลางคืนผัดตก กลางคืนฝนตก กลางเว็นผัดแดดหลาย
ตกเช้า
ไปแล้ว จะเอาไปท่งบ่บัดนี้
บ่ พุ่นแหละเที่ยงเขาจะเอาไป
ทางนั้นอัดแล้วบ่
อัดแล้ว
ให้มันเลาะอยู่นี่เนาะ เลาะกินหญ้าเนี่ย ทางเทิงก็สั่นเติบได้หั่น ในการอยู่ ไปแล้วปลาลู ปลาคือหมากโมขนาด <laughs> หมดเอาหลุมปลาหมากโมอีตากเอ้ย คือหมากโมขนาดเลย ท้อง ถ้าเบิ่งดูตัวผู้หญิงหรือผู้ชายออกมา ตัวผู้หรือตัวแม่ มารอลุ้นกัน บ่หามื้อใดยังไปถ่ายให้เบิ่ง ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจงเป็นของท่านนะคะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ โชคดีจงเป็นของทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ